สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท. ฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
ท่านผู้ชมครับร่างกายของมนุษย์ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำและน้ำก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นพืช โลกเราครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เลยประกอบไปด้วยน้ำดังนั้นความคิดพื้นฐานของเราก็คือถ้าจะมีสิ่งชีวิตเราต้องมีน้ำดังนั้นเวลาที่เราไปสำรวจ ดาวอื่นๆนอกจากโลกเราก็ต้องมองหาก่อนว่ามีน้ำหรือเปล่าเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตล่าสุดครับนาซ่ามีการเผยภาพสดที่ไปดูดาวอังคารว่ามีน้ำที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของของแข็งเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนและเรากำลังจะเจอสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเปล่านะครับวันนี้กลับมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์ดร.วิภู รุโจปการครับอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นี่เรากำลังจะมีเพื่อนที่เป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกแล้วใช่ไหมจากการพบน้ำที่ดาวอังคาร
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ จริงๆแล้ว มันก็เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ
ครับ
ในแง่ที่ว่า เรารู้ นะครับว่าผิวดาวอังคารเนี่ยครับน่าจะมีน้ำไหลอยู่ในลักษณะที่ว่าเราถ่ายภาพผิวดาวอังคารเนี่ยนะครับเราเห็นร่องรอย นะฮะเป็นเหมือนกับลำธารแห้งๆเป็นร่องรอยน้ำไหลอันนี้ค้นพบกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยยานรุ่นแรกๆไปนะครับเมื่อปี
ครับ
1970 ก็เห็นร่องรอยเหมือนธารน้ำไหลนะครับมาพักหนึ่งแล้ว
คือแต่นั้นเป็นแค่รอยของน้ำเฉยๆ
เป็นรอยของน้ำบนผิวดาวอังคารเนี่ยนะครับมันเย็นแล้วมันก็แห้งมาก
ครับ
นะครับอุณหภูมิโดยเฉลี่ยติดลบนะครับติดลบ หลายสิบองศาเซลเซียสแล้วก็แห้งมากเป็นก้อนหินระเกะระกะ
ครับ
มีแต่ฝุ่นสีแดงอยู่ทั่วไปหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นหินที่ประกอบด้วยออกไซด์ของเหล็กเป็นเหมือนสนิมนะครับอยู่ทั่วไปหมดนะครับบรรยากาศก็เบาบางแล้วก็เย็นแล้วก็แห้งนะครับ
นี่คือเป็นถ้าเกิดคุณไปอยู่ดาวอังคารตอนนี้คุณจะเจอภาพแบบนี้เลย
อันนี้คือ คุณจะเจอภาพแบบนี้นะครับ
แดงๆแห้งๆเย็นๆ
ลองนึกภาพแดงๆแห้งๆเย็นๆท้องฟ้าเป็นสีแดงเพราะมีฝุ่นนะครับฝุ่นบนดาวอังคารนะครับบนดาวอังคารมีบรรยากาศแต่ก็เป็นบรรยากาศแห้งๆ
ครับ ครับ
ที่ขั้วของดาวอังคารจะมีขั้วน้ำแข็งนะครับที่เป็น น้ำในรูปของของแข็งแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์แข็งก็คือน้ำแข็งแห้งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับคือองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เกี่ยวกับดาวอังคาร
อ๋อจริงๆเราไม่ได้ค้นพบว่า
นะครับ
นี่ดาวอังคารมีส่วนประกอบของน้ำคือเขามีอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วนะครับเพราะเรารู้แล้วว่ามันต้องเคยมีธารน้ำไหลนะครับ
อ๋อถึงจะมีร่องรอยได้
ถึงจะมีร่องรอยได้เพราะว่าดาวอังคารมีบรรยากาศใช่ไหมครับถ้าสมมติว่ามีธารน้ำไหลแล้วมันไหลอยู่นานแล้วมันก็จะโดนกัดเซาะไปด้วยลมด้วยฝุ่นไปหมดใช่ไหมครับการที่เห็นร่องรอยมีธารน้ำไหลแสดงว่ามันต้องมีน้ำไหลเร็วๆนี้
ฮะ ครับ อืม
แต่ว่าเราไม่เคยเจอ นะเราไม่เคยเจออันนี้มาก่อน
อ๋อ ครับ
นะครับสิ่งที่เขาเจอเนี่ยครับก็คือว่า เขาถ่ายสเปกตรัมนะครับถ่ายสเปกตรัมด้วยกล้องบนดาวเทียม
สเปกตรัมเดี๋ยวอาจารย์คืออะไรครับ
สเปกตรัมหมายความว่าปกติแสงอย่างแสงอาทิตย์เนี่ยครับมันประกอบด้วย แสงหลายช่วงคลื่นใช่ไหมครับการบันทึกสเปกตรัมก็คือการแยกช่วงคลื่นออกมาเหมือนเราเอาปริซึมไปส่องแสงอาทิตย์ออกมาเป็นสีรุ้ง
ฮะ ครับ
นะครับหรือว่าการที่เห็นรุ้งกินน้ำเพราะว่าหยดน้ำมันทำให้แสงแยกออกมาเป็นรุ้งใช่ไหมครับอันนั้นคือเป็นสเปกตรัมนี่เป็นสเปกตรัมมันไม่ได้มีเฉพาะในช่วงคลื่นตาเรามองเห็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่ไหมครับมันมีออกไปทั้งทางอัลตราไวโอเลตใช่แล้วออกไปทางอินฟราเรดด้วย
ฮะ ที่อะไรที่เหนือม่วงใต้แดงอะไรเนี่ยนะครับ
เหนือม่วงใต้แดงนะฮะเป็นอัลตราไวโอเลตม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอินฟราเรด
ครับ
ไอ้เจ้ากล้องบนดาวเทียมนะครับเขาจะแยกแสงแยก แสงที่ถ่ายมาจากผิวดาวอังคารออกมาเป็นหลายๆช่วงคลื่นไปจนถึงช่วงคลื่นอินฟราเรด
ครับ
เพราะว่าในช่วงคลื่นอินฟราเรดนะครับมันมีเส้นสเปกตรัมแผ่รังสีหรือเส้นสเปกตรัมดูดกลืนนะครับที่เมื่อเห็นปุ๊บเนี่ยครับมันจะสามารถบอกได้ว่า มันเป็นธาตุหรือโมเลกุลหรือสารประกอบอะไร
อ๋อ
ด้วยการดูจากระยะไกลเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถ่ายสเปกตรัมก็รู้ได้ว่ามีอะไรอยู่เขาก็เลยใช้ดาวเทียมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่มีมานานแล้วนะครับบนโลกก็ทำกันนะครับในทางการแพทย์ก็มีอยู่บ้างนะครับในการวิเคราะห์หาธาตุหาสารประกอบอะไรต่างๆทีนี้เขาทำเทคนิคนี้บนดาวอังคารนะครับสำรวจไปทั่วแล้วก็ดูเจอว่า
ฮะ
มันมีสาร เป็นเส้นสเปกตรัมที่บ่งชี้ว่ามีสารประเภทเกลือ เกลือนี่คือแมกนีเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมเปอร์คลอเรตนะครับเป็นเกลือ
ครับ
ชนิดหนึ่งนะครับที่มีรูปร่างการไหลเหมือนลำธารนะรูปร่างการไหลเหมือนธารน้ำ เพราะฉะนั้นเกลือไหลเป็นรูปร่างเหมือนธารน้ำทางเดียวที่เป็นไปได้ก็คือมันต้องดูดเอาไอ้น้ำในบรรยากาศมาอันนี้ทางหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นมากที่สุดเนี่ยนะครับคือมันดูดเหมือนเราเกลืออยู่ในกระปุกมันก็ดูดน้ำเข้าไปใช่ไหมครับแล้วมันก็ชื้นแล้วมันก็เป็นก้อนแข็งๆ
ครับครับ มันอยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับมันดูดน้ำในบรรยากาศเข้าของดาวอังคารเข้าไปนะครับซะจนมันกลายเป็นสารละลายอิ่มตัว
ครับ
นะเป็นสารแล้วมันก็ไหลไปเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำลังเห็นภาพลำธารแบบที่เราลงไปเล่นได้นะ
อ๋อเราไม่ได้เห็นเป็นภาพคลื่นมีกระทบฝั่งไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ใช่เรากำลังพูดถึงสารละลายเกลือนะครับที่ไหลลงไปตาม ไหล่เขา
ครับ
ลงไปในหลุมอุกกาบาตนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ค้นพบจากการถ่ายสเปกตรัมแล้วมันเลยน่าตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบลักษณะนี้เกิดขึ้นมา
ฮะ แล้วการที่ค้นพบ จะบอกว่าเกลือที่ผสมกับความชื้นหรือน้ำในบรรยากาศน้ำแค่นี้มันพอไหมอาจารย์สำหรับการที่จะสันนิษฐานว่าจะมีสิ่งมีชีวิต
ไม่พอนะครับที่หมายถึงว่าค้นพบแค่นี้ไม่พอที่จะสันนิษฐานว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
ครับ บางคนเขาตั้งสมมติฐานแล้วว่าอาจจะมีจุลินทรีย์ขนาดเล็กมากแต่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำได้
ก็เป็นไปได้นะครับเราบนโลกของเราเนี่ยครับเราเจอ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสภาพที่สุดโต่งมากนะครับอย่างเช่นใต้ทะเลลึกที่ความดันมากกว่าบรรยากาศไม่รู้กี่เท่านะครับอยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูงมากอยู่ในปล่องภูเขาไฟ
ครับ ฮะ
สัตว์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถดำรงอยู่ได้ในสภาพที่สุดโต่งมาก
ครับ
แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยครับเรายังไม่พบว่ามีอะไรลักษณะนั้นบนดาวอังคารเพียงแต่บอกว่าถ้าเราจะหาเราอาจจะต้องลองไปหาแถวนี้ก่อนเป็นที่ที่อาจจะดีที่จะไปหาสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้
อ๋อคือถ้าเป็นจุดตั้งต้นไปที่นี่ที่บอกว่ามีน้ำเนี่ยนะครับอาจารย์
ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะสิ่งมีชีวิตในลักษณะที่เรารู้กันบนโลกมันต้องมีน้ำในการที่มันจะถือกำเนิดขึ้นได้แต่มันเกิดในน้ำเกลือเข้มข้นไม่ได้แน่ๆล่ะ
ครับ ฮะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีแต่มาในรูปแบบอื่นหรือว่ามันอาจจะมีบางที่ที่มันไหลมารวมกันแล้วความเข้มข้นอาจจะไม่สูงมาก
ครับ
ทำให้มันมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เป็นต้น
อ๋อแปลว่าสิ่งที่เราค้นพบยังไม่ได้บอกว่าเป็นทั้งหมดของดาวอังคารอาจจะมีที่อื่นที่
บริเวณเดียวเลยครับบริเวณเดียวนิดเดียวที่เขาเห็นตรงนี้เขาถ่ายภาพหลายๆครั้งแล้วคนที่เจอเป็นนักศึกษาปริญญาตรีด้วยนะฮะ
ฮะ
ที่มหาลัยอาริโซนาคือมหาลัยพวกนี้นะครับเขาก็จะจ้างนักศึกษามาเป็นคนช่วยวิจัยเป็นคนทำอะไรเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จะเป็นนักศึกษาคนนี้ที่รู้สึกเป็นคนเนปาลด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นคนที่มาดูนะครับแล้วก็ดูภาพเสร็จแล้วก็เอ๊ะตรงนี้มันอะไรนะครับ
ครับ ฮะ อ๋อ
แล้วก็ถึงทำให้ค้นพบว่าดูสเปกตรัมนี้แล้วได้เจอว่าอ๋อนี่มันเป็นสารละลายเกลือ
ครับ
นะฮะ
อาจารย์จริงๆแล้วทำไมเราต้องใช้การถ่ายภาพสเปกตรัมแล้วก็มาบอกว่าอันนี้คืออะไรเราเข้าไกลกับเรามากแค่ไหนเราไปดูด้วยตาไม่ได้เหรออาจารย์ที่ดาวอังคาร
เพราะว่ามันถูกกว่าที่ทำอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะลงไปสำรวจเองณวันนี้นะครับเราส่งรถโรเวอร์ไปสำรวจดาวอังคารได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วรถโรเวอร์เนี่ยครับมันยากมากเลยในการสำรวจดาวอังคารมันไม่ใช่ว่ามันเป็นรถที่แล่นไปฉิวนะครับ
ฮะ
มันแล่นได้ชั่วโมงละประมาณ10เซนเท่านั้นเองนะฮะรถโรเวอร์
ชั่วโมงละ
ชั่วโมงละประมาณ10เซนเพราะว่าทำไม
เดี๋ยวอาจารย์มดยังเดินเร็วกว่าเลยนะ
ถูกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอังคารมาถึงโลกเนี่ยครับสัญญาณใช้เวลา40นาทีใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นไปกลับ80นาทีที่ชั่วโมงครึ่งนะครับเราไม่สามารถขับรถเป็นดาวอังคารได้เพราะว่าขับไปเจอเหวอีกชั่วโมงครึ่งถึงจะบอกได้ว่าจะให้ทำอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อคือเราก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปแต่คนที่บังคับอยู่บนโลก
เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ใช้คนบังคับครับ
อ๋อ
ยานตัดสินใจของมันเองมันก็แล่นไปช้าๆแล่นไปนิดหนึ่งแล้วก็ดูโดยรอบ
อ๋อ ฮะ
โอเคไหมโอเคไปอีกนิดนึงดูโดยรอบโอเคมันช้ามากนะครับเราสำรวจได้ไม่ทั่วดาวอังคารแน่นอนถ้าเราใช้วิธีนี้
ครับ
นะฮะด้วยข้อจำกัดว่ามันอยู่ไกลเหลือเกินนะครับแล้วครั้นจะเอาคนไปลงก็ยังแพงและก็ยังมีข้อจำกัดทางเทคโนโลยีอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือส่งดาวเทียมไปสำรวจ
มากน้อยแค่ไหนอาจารย์สมมตินะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นยานอวกาศจากโลกไปที่ดาวอังคารมันใช้เวลาสัก
6 เดือนปีหนึ่งนะครับ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
6 เดือนยานที่ส่งไปเดี๋ยวนี้ก็ประมาณอย่างนี้ครับ6 เดือนปีหนึ่งปัญหาของการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารไม่ใช่เรื่องของเวลานะปัญหาของเรื่องคือก็เป็นเวลาส่วนหนึ่งเพราะมันโอเคมันไกลนะครับแต่ปัญหาใหญ่จริงๆคือเราส่งยานออกไปนอก
ครับ
บริเวณที่อยู่ในความคุ้มครองของสนามแม่เหล็กโลก
ฮะ
ในโลกของเรามีสนามแม่เหล็กคอยปกป้องเราอยู่ใช่ไหมครับจากมีบรรยากาศ
มีบรรยากาศมีอะไรเนี่ยนะครับ
มีสนามแม่เหล็กอยู่ข้างนอกโลกเราส่งมนุษย์อวกาศออกไปในวงโคจรหรือแม้แต่ไปในดวงจันทร์เนี่ยครับเราก็ยังอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าอยู่ในความคุ้มครองของสนามแม่เหล็กโลกจากอนุภาคพลังงานสูงของดวงอาทิตย์
อ๋อ ครับ
นะครับดวงอาทิตย์มีเปลวสุริยะมีการปะทุมีการลุกจ้ามานะครับสนามแม่เหล็กโลกของเราป้องกันเราไว้เกิดเป็นออโรราแสงเหนือแสงใต้ใช่ไหมครับนั่นคือเวลาที่อนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์เข้ามานะครับแต่ว่าเมื่อเราส่งคนออกไปนอกบริเวณที่อยู่ในอาณัติของสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยครับเราก็ไม่มีอะไรป้องกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการป้องกันรังสีที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะที่ยังต้องพัฒนาเทคโนโลยีอยู่
ครับ ฮะแต่ว่าคือในแง่ของเทคโนโลยีในแง่ของวิศวกรรมเราสามารถไปกลับได้ไหมอาจารย์
วิศวกรรมในแง่เอาไปกลับได้ครับถ้าเงินถึงไปได้แน่นอน <laughs> ก็คือถ้าการส่งยานไปลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งยานกลับมายังไปดวงจันทร์นะครับมันไม่ซับซ้อนนะฮะแต่ว่ามันใช้เงินเยอะมากเหลือเกินนะครับ
อ๋อแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ท่านผู้ชมก็คือว่าร่างกายของมนุษย์ที่จะออกไปนอกจากพูดง่ายๆว่าเป็นการคุ้มครองของโลกนะครับจะมีระยะอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเรารู้จักกับเพื่อนบ้านเราดีแค่ไหนมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่หนึ่งในดวงดาวเหล่านั้นจะมีสิ่งมีชีวิตหรือว่านอกระบบสุริยะจะมีสิ่งชีวิตนอกเหนือจากโลกไหมครับเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งกันครับ ท่านผู้ชมครับดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะเดียวกับเราที่เกิดสมมติว่ายังนับรวมดาวพลูโตเนี่ยมี9ดวงด้วยกันแต่ละดวงก็เล็กบ้างใหญ่บ้างมีสภาพที่อาจจะบอกว่าเหมาะบ้างไม่เหมาะบ้าง แล้วนอกระบบสุริยะมีดาวเคราะห์อีกเป็นล้านล้านดวงท่านผู้ชมครับอาจารย์มันจะมีสักดวงไหมที่มีสิ่งมีชีวิต นอกโลกอาจจะไม่เหมือนเราก็ตามแต่เขาเป็นสิ่งมีชีวิต
อันนี้เป็นไปได้แน่นอนนะครับคือคำถามที่นักดาราศาสตร์ได้รับ บ่อยมากนะฮะ จะมีคนถามที่คนสงสัยก็คือว่าเราเจอเอเลี่ยนหรือยังนะครับคำตอบผมก็จะเป็นเหมือนเดิมเสมอว่าณจุดนี้นะครับเรายังไม่เจอนะครับแต่ถามว่าเชื่อไหมว่าจะมีเราเชื่อว่ามี
ฮะ ฮะ
นะครับ
ทำไมเราไม่รู้แหละว่าเขามีแต่เขาน่าจะมีเหรออาจารย์
เราน่าจะมีแน่ๆเพราะว่า ในดวงอาทิตย์ของเราก็มีโลกใช่ไหมครับแล้วก็มีดาวเคราะห์อื่นๆอีกหลายดวงนะครับอีกรวมทั้งหมด8ดวงใช่ไหมระบบสุริยะตอนนี้ไม่นับพลูโต
ครับ ฮะ ฮะ ทำไมรับพลูโต
นะครับ นั่นคือดวงอาทิตย์เราหนึ่งดวงใช่ไหมฮะ
ครับ
ในทางช้างเผือกของเราเนี่ยครับซึ่งเป็นกาแล็กซี่นะดวงอาทิตย์เราอาศัยอยู่ในเมืองของดาวเรียกว่ากาแล็กซี่นะครับหรือดาราจักรในดาราจักรทางช้างเผือกของเราเนี่ยครับมีดาวอยู่
ครับ
200,000 ล้านดวง เหมือนดวงอาทิตย์นะครับ 200,000 ล้านดวง
ที่เหมือนดวงอาทิตย์อีก200,000 ล้านดวง
เป็นดาวฤกษ์เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์แต่ถามว่าเหมือนกันเด๊ะๆไหมมันไม่มี
ขนาดอะไรอาจจะต่างกันฮะ
มันก็เหมือนคนเรานะมันไม่มีคนไหนสองคนเหมือนกันเด๊ะๆไม่มีดาวดวงไหนสองดวงเหมือนกันเด๊ะๆนะครับอยู่แล้วแต่มีดาวในเมืองนี้อีก
ครับ
200,000 ล้านดวงนะครับแล้วก็ยังมีเมืองเหมือนดาราจักรทางช้างเผือกของเราอยู่นอกดาราจักรทางช้างเผือกของเราอีกประมาณแสนล้านเมืองนะครับเรากำลังพูดถึงจำนวนดาวในจักรวาลทั้งหมดนะครับประมาณ10ยกกำลัง22ดวงเราภาพเลข1แต่เขียนเลข0ตามไป22เลขนะฮะ
โอ้โห คือท่านผู้ชมถ้าเป็น1 ล้านก็คือ1ตามด้วย0 6ตัว
ใช่ครับ
แต่นี่คือจำนวนดาวคือ1ตามด้วย0อีก22 ตัว
22 ตัวโดยประมาณนะครับอยู่ในหลักนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเราอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยครับมันฟลุกไปไหมมันโอ้โหมันฟลุกกว่าถูกหวยรางวัลที่1ต้องไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
กับ 220,000 ดวงคูณกับอีก100,000 ชุมชน
นะครับไปมันอีกเต็มไปหมดเลย200,000 ล้านดวงนะฮะ
ฮะ
200,000 ล้านดวงในเมืองของทางช้างเผือกแล้วก็แสนล้านเมืองข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นคือจำนวนดาวที่สามารถให้กำเนิดดาวเคราะห์ได้เนี่ยนะครับจำนวนมันเยอะมาก
โอ้โห ครับ
ยากมากเกินกว่าที่จะเชื่อว่าเราอยู่คนเดียวได้ในเอกภพแต่ว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยครับมันมีระยะทางห่างกันเป็นปีแสงนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงยากที่จะติดต่อสื่อสารกันนะฮะเพราะว่าเดินทางเร็วกว่าแสงตอนนี้เราไม่รู้จะทำยังไงครับมนุษย์เราเดินทางไม่ได้
อาจารย์ เวลาทุกคนพูดถึงปีแสงถ้าเกิดเป็นความเร็วที่ยานเราทำได้ตอนนี้มันใช้เวลาสักกี่ปีในการเดินทาง
นานมากนะครับเพราะว่าแสงเดินทางได้ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ
ครับ
ยานที่ออกนอกโลกไปเนี่ยครับเดินทางด้วยความเร็ว10กว่ากิโลเมตรต่อวินาที
โอ้โหห่างกันเป็นปี
New Horizons ไปพลูโตเร็วที่สุดแล้วเท่าไหร่ครับ 15-16 กิโลเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับเทียบกับ
ฮะ
300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีใช้เวลานานมากนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้ว่าหนึ่งปีแสงเราจะเดินทางเท่าไหร่คุณก็ไปหารกัน
นานเกินกว่าชั่วชีวิตเราแน่นอน ก็คูณกันไปเองนะครับ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีใน1วินาทีโทษครับ1นาทีมี60วินาที
อ่า โอ้โห
คูณ60นาทีเป็น1ชั่วโมงคูณ24ชั่วโมงเป็น1วันคูณ 365.25 วันเป็น1ปีนะครับเป็นระยะทางที่ไกลมากเพราะฉะนั้น
แล้วคุณก็มาดูว่า เราเดินทางได้เร็วอีกนานมาก
เราถึงยังไม่สามารถติดต่อกับใครอื่นได้เลย แค่จากบริเวณทางช้างเผือกของเราเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นจานนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาราจักรแบบกังหันนะฮะมันเป็นก้นหอยไปเนี่ยเป็นกังหันไปนะครับจากด้านหนึ่งไปถึงอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับใช้เวลาเดินทางแสนปีแสง
ครับ
แสงเดินทางแสนปีไปถึงอีกข้างหนึ่งนะครับ
และ แสงเดินทางเร็ว300,000 กว่ากิโลเมตรต่อวินาที
300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะพูดคือดาวมันอยู่ห่างกันเหลือเกินนะครับมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเจอสิ่งมีชีวิตอื่นได้แต่ถามว่านักดาราศาสตร์เชื่อว่ามีไหมเชื่อว่ามีจากหลายอย่างหนึ่งดาวมีอยู่เยอะมากในเอกภพนะครับดาวฤกษ์มีอยู่เยอะมากในเอกภพสอง
ครับ ครับ
สารประกอบนะฮะโมเลกุลตั้งต้นของชีวิตเนี่ยครับพวก สารประกอบง่ายๆนะครับน้ำตาลโมเลกุลง่ายๆมันสามารถเกิดขึ้นได้ในอวกาศเราใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุส่องเจอด้วยนะครับแอมโมเนียเนี่ยเป็นสิ่งที่เจอบ่อยในอวกาศนะฮะน้ำตาลโมเลกุลง่ายๆเจอบ่อยในอวกาศเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าสารที่เป็นองค์ประกอบตั้งต้นของชีวิตเนี่ยครับมันน่าจะไม่ได้เกิดยากขนาดนั้นน่ะเพราะอยู่ในอวกาศที่อยู่ล่องลอยไปมันยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ได้
ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่น่าชีวิตไม่ได้เกิดยากขนาดนั้นนะครับถ้ามีบริเวณที่เหมาะสมมีดาวที่เหมาะสมให้มันถือกำเนิดได้ทีนี้ ความเหมาะสมของเรื่องเนี่ยครับมันคือยังไง สิ่งที่ยากกลายเป็นเรื่องความเหมาะสมนะครับเพราะอย่าง
ครับ
เช่นแม้แต่ในระบบสุริยะของเราเนี่ยนะครับตอนที่มันถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนโดยประมาณพร้อมกับดวงอาทิตย์ดาวเคราะห์ทั้งหมดเกิดมาพร้อมกันเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยครับดาวศุกร์ โลกกับดาวอังคารเนี่ยนะฮะเคยมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันมากณ
ฮะ สามดวงที่เรียงติดกัน
เวลานั้น ใช่ครับ
4,500 ล้านปีที่แล้ว
ณ จุดนั้นเนี่ยครับมันคล้ายกันมากนะฮะตอนที่โลกกำลังเริ่มเย็นตัวลงมีน้ำมีมหาสมุทรนะครับมีบรรยากาศที่หนาแน่นนะครับดาวศุกร์โลกดาวอังคารมีอันนี้เหมือนกันค้นพบแล้วด้วยนะครับอันนี้ค้นพบมานานแล้วด้วย
ครับ อาจารย์ใช้คำว่ามีมหาสมุทรเหมือนกันเลยเหรออาจารย์
มีมหาสมุทรและอาจจะในดาวอังคารนะครับอาจจะเคยมีมหาสมุทรที่ลึกถึง50เมตรด้วยซ้ำนะฮะเป็น water body เป็นน้ำเป็นมหาสมุทรที่อาจจะลึกถึง50เมตรด้วยซ้ำบนดาวอังคาร เขาค้นพบจากการถ่ายสเปกตรัมของบรรยากาศดาวอังคารเหมือนกันครับที่ยังหลงเหลืออยู่ตอนนี้
แล้วทุกวันนี้ เกิดอะไรขึ้นอาจารย์ถึง
นี่ผมกำลังจะไปสู่จุดนั้น เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่นำมาสู่ความเหมาะสมของการที่ชีวิตจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ดาวศุกร์เนี่ยครับมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินเดี๋ยวนะแรกสุดดาวศุกร์เนี่ยขนาดใกล้เคียงกับโลกนะครับเป็นเหมือนกับพี่น้องฝาแฝดกันดาวอังคารขนาดเล็กกว่าโลกมากนะครับทีนี้
ครับ
ดาวศุกร์เนี่ยครับมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินใช่ไหมครับพุธศุกร์โลกอังคารใช่ไหมดาวศุกร์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากมันได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากมันเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะ
ฮะ
greenhouse effect อย่างแรงมาก ถ้า ก๊าซเรือนกระจกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือไอน้ำใช่ไหมครับไอน้ำถูกทำให้ระเหยขึ้นไปในอากาศทำให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกมันแรงขึ้น
ฮะ อ๋อเพราะเขาร้อนมาก
ร้อนขึ้นไอน้ำก็ยิ่งระเหย
ครับ
ก็ยิ่งร้อนน้ำยิ่งระเหยยิ่งร้อนจนน้ำในมหาสมุทรของดาวศุกร์หายไปหมดเลย
อ๋อ
ตอนนี้ดาวศุกร์เป็นผิวดาวแห้งๆนะครับไม่มีน้ำอยู่อุณหภูมิ400องศาอย่างเงี้ยนะฮะคือมันร้อนมากเลยเพราะว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกมันไม่ได้ร้อนเพราะว่ามันได้รับพลังงานมากอย่างเดียวแต่มันได้รับพลังงานมากแล้วก็เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ
ครับ อ๋อแล้ว ฮะ คือมันสองเด้งเลย
สองเด้งเลยในขณะที่ดาวอังคารเนี่ยครับด้วยความที่ดวงมันเล็กกว่า ไอ้ แกนภายในมันเนี่ยครับก็เลยเย็นตัวลงไปแล้วโลกเรายังไม่เย็นตัวใช่ไหมครับโลกเราข้างในยังมีแมกมายังมีหินหนืดหลอมเหลวที่หมุนวนแล้วก็ไอการหมุนวนของหินหนืดเนี่ยครับทำให้เรามีสนามแม่เหล็กโลกแล้วลองนึกภาพ
ครับ ฮะ อ๋อที่บอกว่าป้องกัน
มันเหมือนกับไดนาโมอยู่ข้างในโลกนะครับแล้วก็ทำให้เรามีสนามแม่เหล็กโลก
ฮะฮะ ครับ
จากการหมุนวนของหินหนืดเหล่านี้ดาวอังคารนะครับมันเล็กกว่าโลกมันทำให้ไอ้เจ้าหินหนืดเนี่ยนะครับมันแข็งตัวไปหมดแล้ว
อ๋อ
พอไม่มีหินหนืดหมุนวนอยู่ในตัวดาวสนามแม่เหล็กก็เลยหายไปเกือบหมดพอสนามแม่เหล็กหายไปเกือบหมดมันก็เลยไม่มีอะไรคอยไปปกป้องดาวอังคารจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์เท่ากับที่โลกมีนะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันระเหยขึ้นไปแล้วก็แตกตัวสลายลอยหายไปในอวกาศไปจนหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างความเหมาะสมนี้นะครับ
ครับ ครับ
เกิดขึ้นที่เดียวในระบบสุริยะของเราคือที่โลกเรา นะครับ
คือเหมือนที่อาจารย์บอกเหมือนถูกหวยที่เราอยู่จังหวะพอดีไกลจากดวงอาทิตย์พอดี
แต่ว่าถึงกระนั้นตอนนี้เนี่ยครับเราค้นพบระบบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะแล้วตั้ง 2,000 กว่าระบบนะอย่างน้อยตอนนี้ค้นพบด้วยวิธีการสังเกตต่างๆทางดาราศาสตร์ค้นพบแล้ว
ครับ
2,000 กว่าระบบเพิ่งมีข่าวบอกว่าเจอดาวเคราะห์ ที่คล้ายโลกมากใช่ไหมครับเคปเลอร์ 451b แล้วเจอโอ้มีเจอหลายดวงเลยนะครับที่มันจะคล้ายโลกมากเลยเพราะว่ามันเป็นดาวฤกษ์แม่มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์อุณหภูมิใกล้เคียงกันอยู่ที่ระยะห่างเท่ากันถ้าดาวเคราะห์เหล่านั้น
ฮะ
มันมี น้ำอยู่นะครับน้ำก็สามารถอยู่ในรูปของของเหลวได้นะครับซึ่งอันนี้นะครับเทคโนโลยีการสังเกตทางดาราศาสตร์ตอนนี้นะครับเราเข้าไปใกล้ถึงจุดที่จะสามารถที่จะถ่ายสเปกตรัมของบรรยากาศของดาวเคราะห์เพื่อจะหาว่ามีธาตุ
ครับ
หรือสารประกอบอะไรที่เป็นตัวชี้วัดว่า มีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับอย่างเช่นสมมติ
ฮะ
มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกถ่ายสเปกตรัมของโลกเราเนี่ยครับเราก็จะเจอ
ครับ
CFC เจอสารอะไรที่โอ้เจอ CFC แล้วก็รู้แล้วมัน
อ๋อคือที่มนุษย์สร้างอยู่ทุกวันนี้เขาก็จะเห็น
ที่มนุษย์สร้างถ้าเจอ CFC เนี่ยเขาก็จะเห็นเขารู้เลยพวกเผ่าพันธุ์นี้มันต้องทำเครื่องแอร์แน่นอนเลยนะครับเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้เทคโนโลยีนี้นะครับที่จะศึกษาก็โอเคเราไม่ถึงกับเจอ CFC นะครับแต่เรา
ฮะฮะ
การที่จะ
อาจจะเจอตัวอื่น
ดูไปเจอน้ำเจอมีเทนเจออะไรต่างๆที่อยู่ในดาวตรงนั้นนะครับเทคโนโลยีเนี่ยครับกำลังสร้างอยู่แล้วคือกล้องโทรทัศน์ขนาดประมาณ
ๆฮะ
30-40 เมตรนะครับและกำลังจะเกิดในทศวรรษนี้ด้วยเราจะได้เห็นอันนี้เกิดขึ้นในทศวรรษนี้นะครับ
ครับ
การที่เราศึกษาสิ่งเหล่านี้นะครับดูว่า ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอย่างอื่นมีลักษณะเป็นยังไง มันถือกำเนิดมายังไงมันอยู่ห่างดาวฤกษ์แม่แค่ไหนมันมีอะไรที่สามารถวิวัฒนาการไปได้บ้างรวมทั้งการศึกษาดาวศุกร์โลกดาวอังคารเปรียบเทียบกันนะครับมันก็ทำให้เราเข้าใจโลกเรามากขึ้น
ครับ อืม
อย่างเช่นกรณีของโลกเราเนี่ยครับเรารู้ว่าดาวศุกร์เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบกู่ไม่กลับ
นี่แหละอาจารย์กำลังน่าสงสัยว่าแล้ววันหนึ่งโลกจะเป็นเหมือนดาวศุกร์ไหมเพราะเราก็มีปรากฏการณ์เรือนกระจกเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ เราตอบไม่ได้ ว่าไอ้สิ่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราผลิตขึ้นมามากขึ้นมาอย่างคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกต่างๆที่เราผลิตมาตอนนี้เนี่ยครับมันทำให้เกิด global warming เร็วมาก
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราผ่านจุดที่จะทำให้เกิด runaway แล้วหรือยัง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาที่อื่นนะฮะศึกษาว่าแล้วเงื่อนไขบนดาวศุกร์เป็นยังไง
ครับ
เอามาสร้างแบบจำลองนะครับเงื่อนไขบนดาวอังคารเป็นยังไงเงื่อนไขที่ระบบสุริยะอื่นเป็นยังไงเราศึกษาที่อื่นเพื่อที่จะทำให้เราตอบคำถาม ที่จะทำให้เราดำรงเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปได้
ฮะ
นะฮะเพราะถ้าสมมุติว่าเราเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบกู่ไม่กลับบนโลกเราก็ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้
โอ้
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดาราศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ทำนะคือเราศึกษาสิ่งนอกตัวออกมาเอาไปเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ เราจะ โอ้นี่ท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการค้นพบเอ๊ะทำไมถึงตื่นเต้นกันจังเจอแค่น้ำบนดาวอังคารแต่นี่คือสิ่งที่สามารถตีความขยายความออกไปได้รวมไปถึงครับศึกษาข้างนอกเพื่อที่จะรู้จักตัวเองบางทีผมว่ามันก็เลือกยากเหมือนกันท่านผู้ชมครับบ้านเราโลกจะปรากฏการเรือนกระจกเหมือนที่ดาวศุกร์หรือเปล่าแต่แหมถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตโลกอื่นเขามองมาเขาเห็น CFC ก็อาจจะรู้นะครับว่าบ้านเราผลิตแอร์หรือว่ามีสเปรย์ใช้กันแล้วอันนี้ก็ต้องเวทหรือเปล่าครับอาจารย์ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พักกันครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของชั่วโมงที่26